คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Caishen Wins นะครับ เราอยู่กันที่สยามแปดห้านะครับ มาเป็นเกมที่ผมไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่นะฮะ ก็วันนี้มีงบมาที่ สองพัน นะครับ เปิดเบทหกสิบ ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นเวลาสี่ทุ่มนะฮะ เข้ามาปั่นช่วงดึกหน่อยนะฮะ ช่วงเย็นก็เพิ่งปั่นเกม Fortune Mouse ไปก็แตกไป หมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะ เพิ่งพักผ่อนไป ช่วงนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงกันบ่อยนะฮะ เริ่มหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดออโต้ดีกว่านะฮะ เอาสัก สามสิบ รอบดูนะ มาดูว่ามันจะไหลดีหรือเปล่านะ โอเคครับผม เข้าลายตัว เค ได้มาที่ ห้าสิบสี่ นะฮะ มา ไหลไปกันต่อครับผม ช่วงนี้ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันแตกดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ผมไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าหากคนดูอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะฮะ ขอกันเข้ามาได้นะครับ เฮ้ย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  ดอกนี้ยังไง โอ้โห ขาดตัวเดียวนะครับ จะมาให้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย จัดไปครับผม เบ็ดหกสิบนะฮะ มา มาไวแบบนี้มันจะให้หรือเปล่านะ ปกติค่าย พี จี มาไวมันไม่ค่อยแจกเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่ช่วงหรือเปล่านะ อ่ะห้าดอกนี้คูณแปดไปครับผม ได้มาที่หกร้อยเจ็ดสิบสองนะ มาเลยที่ห้าหมุนนะครับ มารอบสุดท้ายเอาหน่อยเพื่อน อ่าตัววายมาแบบนี้บึ้มไปเลยคูณแปดครับผม สี่พัน โอเคได้มาที่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่ นะครับ โอเคครับผมมารางวัลรวมได้มาที่เท่าไหร่ อ่า หกพันสองร้อยสี่สิบ นะฮะก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเบ็ดหกสิบนะฮะท่านผู้ชม มาไหลไปกันต่อเลยนะตอนนี้ทุนผมขึ้นมา เจ็ดพัน นะครับ ปั้นให้มันได้สักหมื่นก็พอนะ อ่าตัววายมาแบบนี้เอาหน่อยเพื่อนบึ้มไปเลย ได้ไม่เยอะนะครับ โอ้โหต่อให้อีกนะ ปกติถ้าผมเข้ามาเล่นถ้าเปิดออโต้สามสิบรอบมันไม่เข้าไลน์ให้ก็จะรู้เลยนะครับว่าเกม มันหน่วงหรือไม่หน่วงนะครับ มา ตอนนี้เหลือที่สิบสองหมุนนะครับ อ้าวดอกนี้จัดไปได้มาที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ มาเดี๋ยวผมขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะฮะ อุ๊ย เยอะไป เอาเบ็ดสองร้อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ทุนผมเหลือที่ หกพันห้าร้อย นะ มาดูว่าเบ็ดสองร้อยจะแตกหรือเปล่านะ ผมว่าถ้าเกมมันหน่วงเล่นเบ็ดแพงมันก็ไม่เข้านะครับ โอ้โห มาแค่สามตัว เบ็ดสองร้อยจะมีโอกาสได้เข้าหรือเปล่าจังหวะนี้ อื้อหือ ยังไง ยังไง ฮ่า เรียบร้อย เฮ้ย โห นึกว่าจะแถมให้อีกตัวหนึ่งนะฮะ มา รอบที่สองนะครับ มาดูว่ารอบนี้จะเกลือหรือเปล่านะฮะ เบ็ดสองร้อยนะครับ โอเคครับผมได้มาที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ นะฮะ มา เดี๋ยวที่สามรอบนะครับ ผมว่ารอบนี้มันไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมก็ได้มาที่ สองพันสองร้อยสี่สิบ นะฮะ มา กลับมาที่ เจ็ดพัน เท่าเดิมนะโอ้โห ดอกนี้ได้อยู่ครับผม หกร้อยสี่สิบ มาไหลต่อเลยจ้า มา ตัววายมา เอาหน่อยเพื่อน บึ้มไปเลยดอกนี้ อืม โอ้โห มาแค่สามตัวอีกแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะฮะ เอาเบ็ดสี่ร้อยไปเลย เดี๋ยวลองออโต้สักสิบรอบดูนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่ ไม่เข้าไลน์ให้ผมก็จะพอเลยแล้วกันนะ อ้าว ดอกนี้เอาไปเลยครับผม สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะฮะ ต่อวายมา บึ้ม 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 อื้อหือ ไม่ค่อยบึ้มเท่าไหร่นะครับ เออ เอาไปดิ ดอกนี้เอาไป โอเค สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ มา ตอนนี้ทุนผมขึ้นมาที่ เก้าพันสามร้อย นะฮะ ท่านผู้ชม แตกหมื่นนี้ผมพอเลยนะ มา วายมาแบบนี้เอาไปเลย โอ้โห สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ผมว่ากด auto เข้าลายดีเหมือนกันนะฮะ ปั่นเอาเองนี่มันไม่ค่อยจะเข้าลายให้นะช่วงนี้นะ โอเค เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ทุนขึ้นมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ